สำหรับวันนี้ เราก็จะได้มาติดตาม รับฟังเส้นทางชีวิต ของอดีตสุนัขแสนรู้ที่ได้ไปบังเกิดในสวรรค์กันต่อ เมื่อวานนี้หลวงพ่อ เล่าถึงตอนที่โคสกะเทพบุตร มัวเพลิดเพลินในเบญจากามคุณอันเป็นทิพย์ เลยลืมเสวยสุทธาโภช ผิวพรรณก็ซูบซีดเศร้าหมอง ทำให้จุติจากเทวโลก มาถือปฏิสนธิ ในท้องของหญิงโสเภณี ประจำกรุงโกสัมพี เมื่อคลอดแล้วก็ถูกนำไปทิ้งที่กองขยะ เพราะตามปกติของหญิงโสเภณีในยุคนั้น จะเลี้ยงเฉพาะลูกสาว เพื่อไว้เป็นเชื้อสายต่อไปเท่านั้น ทารกน้อยซึ่งเป็นอดีต ในโกตุหลิก ที่เคยทอดทิ้งลูกชายจนตาย บัดนี้กำลังถูกวิบากกรรม ถาโถมเข้าใส่ โดยการถูกทอดทิ้งตั้งแต่แรกเกิด นี่ก็เป็นครั้งที่หนึ่งเท่านั้นนะจ๊ะ เขาจะโดนทิ้งอย่างนี้อีกถึงเจ็ดครั้งด้วยกัน แต่ก็รอดตายได้ทุกครา เพราะบุญที่มีความรักในพระปัจเจกพุทธเจ้า ในครั้งที่เป็นสุนัขแสนรู้ ได้มาช่วยประคองเอาไว้ ชีวิตของมนุษย์เราก็มีเพียงสองอย่างเท่านี้แหละ คือบุญและบาป ที่คอยชิงช่วงและช่วงชิงอยู่ตลอดเวลา บุญส่งผลให้มีความสุข ส่วนบาปส่งผลให้ประสบความทุกข์ยากลำบากในชีวิต เมื่อทารกน้อย ถูกนำมาทิ้งไว้ที่กองขยะ ฝูงกาบ้างสุนัขบ้าง ต่างพากันจับกลุ่มห้อมล้อมเพื่อจะกัดกิน แต่ก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้ นี่ก็เป็นเพราะ ผลของการเห่าสัตว์ร้ายต่างๆไม่ให้มาทำร้าย พระปัจเจกพุทธเจ้า ในสมัยที่ยังเป็นสุนัข ในช่วงสายวันนั้น มีชายหาฟืนคนหนึ่ง ได้ออกจากบ้านเพื่อไปเก็บฟืนในป่า ได้พบเห็นเหตุการณ์นั้น ด้วยความสงสัย จึงเดินเข้าไปดู ครั้นเห็นทารกน้อยกำลังนอนหลับ ก็เกิดความรัก เหมือนกับเป็นลูกแท้ๆ จึงอุ้มกลับไปเลี้ยงดูที่บ้าน ด้วยความปลื้มใจ ในขณะเดียวกัน เศรษฐีชาวเมืองโกสัมพีนะ ไปเข้าเฝ้าพระราชา ในราชมณเฑียร ได้พบปุโรหิตเดินผ่านมาพอดี จึงไต่ถามว่า ท่านอาจารย์ วันนี้ท่านได้ตรวจดูดวงบ้านเมืองแล้ว มีเหตุการณ์อะไรผิดปกติบ้างไหม ปุโรหิตบอกว่า เราตรวจดูแล้ว ท่านมหาเศรษฐี ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติ เพียงแต่ว่าเด็กชายที่เกิดในวันนี้ เมื่อเติบโตขึ้น จะเป็นเศรษฐีประจำเมืองโกสัมพี เนื่องจากภรรยาเศรษฐีมีครรภ์แก่ เศรษฐีจึงตื่นเต้นมาก ได้รีบส่งคนใช้กลับไปที่บ้าน ไปดูซิ ว่าภรรยาคลอดแล้วหรือยัง พอทราบว่ายังไม่คลอด จึงคิดจะไปตามหาเด็กที่เกิดในวันนี้ให้ได้ ครั้นเสร็จจากราชกิจแล้ว จึงรีบกลับบ้าน เรียกสาวใช้ชื่อกาลีมาหา แล้วบอกว่าให้ไปหาเด็กทารกผู้ชายที่เกิดในวันนี้ พอพบแล้วให้ซื้อตัวมา จากนั้นก็ได้ส่งนางไปพร้อมกับมอบเงิน หนึ่งพันกหาปณะติดมือไปด้วย นางกาลีเที่ยวตรวจดูตามบ้านหลังต่างๆที่คิดว่าจะมีเด็กเกิดในเช้าวันนี้ เที่ยวถามหาอยู่นานก็ไม่เจอ ในที่สุดก็ไปถึงบ้านของชายหาฟืน ซึ่งเพิ่งจะได้เด็กทารกมาพอดี เมื่อนางสอบถามที่มาที่ไปของเด็กแล้ว จึงเริ่มขอซื้อ ด้วยเงินเพียงกหาปณะเดียว โดยบอกว่า ถ้าท่านรักเด็กคนนี้เหมือนลูกจริงๆก็มอบเด็กให้ฉันเถอะ เพราะฉันจะได้นำไปมอบให้ท่านเศรษฐี เด็กคนนี้ก็จะได้มีอนาคต ก้าวไกล แต่ชายหาฟืนไม่ยอมขาย นางกาลีจึงจำต้องเพิ่มราคาขึ้นเป็นสิบ เป็นร้อย ถึงกระนั้นชายหาฟืนก็ไม่ยอมขาย ในที่สุด นางก็ต้องยอมซื้อเด็กในราคาหนึ่งพันกหาปณะ นี่ก็แสดงว่า ทารกน้อยนี้ เป็นผู้มีบุญมาก มีมูลค่า และคุณค่าอยู่ในตัว ที่ว่ามีคุณค่า หมายถึงเป็นที่รักของทุกคน ยกเว้นคนเดียวคือท่านเศรษฐี ส่วนว่าทำไมเศรษฐีถึงไม่ชอบเด็กคนนี้นะ เรามาติดตามรับฟังกันต่อเลยนะจ๊ะ นางกาลีนำทารกนำมามอบให้ท่านเศรษฐี เศรษฐีเห็นแล้วก็คิดว่า ถ้าหากลูกของเราเกิดเป็นลูกหญิง เมื่อเติบโตขึ้นก็จะให้แต่งงานกับลูกสาว และแต่งตั้งให้เป็นเศรษฐี แต่ถ้าหากภรรยาคลอดลูกเป็นชาย เราคงต้องฆ่าเด็กคนนี้ทิ้ง มิฉะนั้นทารกนี้เนี่ย จะมาแย่งตำแหน่งเศรษฐีจากลูกชายของเรา เมื่อยังไม่มั่นใจว่า ลูกที่เกิดมา จะเป็นชายหรือหญิง จึงจำต้องให้รับเด็กนั้นไว้ในบ้านเสียก่อน ต่อมาภรรยาเศรษฐีคลอดลูกเป็นชาย เศรษฐีจึงเริ่มวางแผนที่จะกำจัด ทารกน้อย ตั้งแต่สั่งนางกาลีว่า ให้นำทารกนี้นะ ไปนอนหน้าคอกโค เวลาพวกโคออกจากคอก ตอนเช้าตรู่ จะได้เหยียบทารกนี้ให้ตาย นางกาลีก็ได้เอาผ้าห่มทารกน้อยอย่างมิดชิด แล้วนำไปวางไว้หน้าประตูคอก นายโคบาลมาเปิดประตูตั้งแต่เช้า ก็ยังไม่ทันสังเกตอะไร ทันทีที่เปิดคอก โคอุสปะจ่าฝูง ตามปกติจะออกทีหลัง แต่วันนั้นรีบเดินออกไปยืนคล่อมทารกไว้ เพื่อไม่ให้โคตัวอื่นๆเหยียบทารกได้ แม่โคหลายร้อยตัวต่างก็พากันเบียดเสียดโคอุสปะออกไป นายโคบาล เห็นโคจ่าฝูงยืนนิ่งไม่เคลื่อนไหว ผิดปกติกว่าทุกวัน ทันทีที่โคทุกตัวออกไปหมด ก็รีบเดินเข้าไปดู เห็นห่อผ้าที่โคยืนคร่อมไว้ เมื่อเปิดออกดู ก็เห็นเป็นเด็กทารก กำลังนอนหลับสบาย ทันทีที่ได้เห็นทารก นายโคบาล ก็มาเกิดความรักเสมือนลูกแท้ๆของตัว จึงนำกลับไปบ้าน ดีใจว่าเราได้ลูกชายแล้ว ฝ่ายนางกาลีซึ่งแอบดูอยู่ เห็นว่าทารกน้อยยังไม่ตาย จึงกลับไปรายงานให้เศรษฐีทราบ เศรษฐีก็ไม่ลดละความพยายาม แต่เงินนางกาลีไปอีกหนึ่งพันกหาปณะ เพื่อนำไปซื้อตัวเด็กกลับคืนมา เธอก็ทำตามคำสั่ง เมื่อนางกาลีไปซื้อตัวทารกคืนมาแล้ว คราวนี้เศรษฐี บอกนางให้นำเด็ก ไปนอนไว้ที่ทางเกวียน ซึ่งจะมีขบวนเกวียน ห้าร้อยเล่มผ่านมาทางนั้น ตั้งแต่เช้ามืด เศรษฐีเชื่อว่า คราวนี้ทั้งโคและล้อเกวียน จะต้องบดขยี้เด็กคนนี้ตายอย่างแน่นอน แล้วก็กำชับว่า อย่าเพิ่งกลับมา จงเฝ้าสังเกตดูให้ดีซะก่อน ว่าตายจริงหรือเปล่า นางกาลีผู้ซื่อสัตย์ ได้นำเด็กน้อยไปวางนอนอยู่ที่ทางเกวียน ตามที่เศรษฐีสั่ง ในวันนั้น หัวหน้าเกวียนก็ได้ขับเกวียนออกเดินทาง ตั้งแต่เช้ามืด ครั้นมาถึงตรงที่ทารกน้อยนอนอยู่ โคทั้งคู่ต่างพากันสลัดแอกทิ้ง แม้จะถูกเทียมแอกขึ้นใหม่ แล้วบังคับให้เดินต่อไปตั้งหลายครั้ง โคก็ไม่ยอมเดินไปอยู่ดี จะใช้เชือกฟาด หรือประตักทิ่มแทงขนาดไหน โคก็ไม่ยอมลากเกวียน หัวหน้ากองเกวียนต้องเสียเวลาจนถึงรุ่งอรุณ เมื่อสว่างแล้ว หัวหน้ากองเกวียนยังคิดว่า ปกติแล้ว โคของเราเนี่ย มีชั้นเชิงในการลากเกวียนเป็นเลิศ แล้วก็ทำตามคำสั่งของเราได้ทุกอย่าง แต่วันนี้ทำไมถึงไม่เชื่อฟังเหมือนเมื่อก่อน สงสัยจะมีสิ่งผิดปกติ วางขวางอยู่ข้างหน้าเป็นแน่ จึงลงจากเกวียน เดินสำรวจ รอบรอบเกวียน เมื่อเดินไปดูข้างหน้าเกวียน ก็เห็นทารก กำลังนอนหลับอยู่ในห่อผ้า จึงคิดว่า โอ้เราเกือบทำกรรมหนักเสียแล้ว ทารกนี้ แม้แต่โคยังไม่กล้าเหยียบ แสดงว่าต้องเป็นเด็กที่มีบุญมากแน่ จึงก้มลงอุ้มทารกน้อยด้วยความรัก ประดุจบุตรที่เกิดในอุทรของตน ฝ่ายนางกาลีได้เห็นเหตุการณ์อันน่าอัศจรรย์นั้น ก็นำไปเล่าให้ท่านเศรษฐีฟัง แต่เศรษฐีกลับรู้สึกหงุดหงิด ที่เด็กน้อยนั้นไม่ตายสักที ถึงกระนั้นก็ไม่ยอมลดละความพยายาม ที่สั่งนางกาลี ให้ไปซื้อตัวกลับมาอีก เศรษฐีสั่งนางให้นำเด็กนี้ไปที่ป่าช้าผีดิบ แล้ววางไว้ในระหว่างพุ่มไม้ เพื่อสุนัขป่าจะได้มากัดกิน หรือไม่ก็ให้อมนุษย์ฆ่าตาย แต่ก็จะเพิ่งชะล่าใจ ต้องคอยสังเกตการ ดูให้รู้แน่ว่า เด็กนี้ตายแล้วจริงๆ จึงค่อยกลับมา นางกาลีก็ไม่อาจจะขัดคำสั่งของเศรษฐีได้ แม้จะมีความสงสารเด็กขึ้นมาบ้าง แต่ก็จำต้องทำตามที่เศรษฐีสั่ง โดยการนำไปวางไว้ ระหว่างพุ่มไม้ในป่าช้า จากนั้นก็ได้ยืนแอบดูอยู่ห่างๆ เพื่อว่าสังเกตดูว่า จะมีปาฏิหาริย์อะไร ที่จะมาช่วยทำให้เด็กคนนี้ รอดตาย แม้ว่าเด็กจะถูกทอดทิ้งไว้ตามลำพัง แต่สุนัขป่ากาและอมนุษย์ทั้งหลาย ก็ไม่อาจจะเข้าใกล้เด็กนั้นได้ เพราะบุญที่ได้อุปถาก พระปัจเจกพุทธเจ้า ในสมัยที่เป็นสุนัขตามรักษาเอาไว้ เด็กจึงรอดพ้นจากอันตราย อีกทั้งยังนอนหลับอย่างสบายตลอดทั้งคืน นางกาลีจึงรู้สึกอัศจรรย์ใจมาก ที่เด็กรอดตายมาได้ราวกับปาฏิหาริย์ ครั้นรุ่งเช้า คนเลี้ยงแพะ ต้อนแม่แพะจำนวนมาก เดินผ่านป่าช้าแห่งนั้น ปล่อยไปหากินใบไม้ใบหญ้าในป่า ได้มีแม่แพะตัวหนึ่ง เที่ยวเคี้ยวกินใบไม้ตามลำพัง ได้เดินเข้าไปที่พุ่มไม้แห่งนั้น เห็นทารกซึ่งกำลังตื่นขึ้นมาพอดี ก็เกิดความรักเหมือนเป็นลูกของตัว จึงคุกเข่าให้นมทารก พอคนเลี้ยงแพะ เห็นแม่แพะไม่ยอมไปที่อื่นเสียที ก็ร้องเป็นทำนองไล่ให้ออกจากพุ่มไม้ เพื่อให้ไปหากินที่อื่นบ้าง แต่แม่แพะก็ไม่ยอมออกมา จึงต้องเดินเข้าไป หวังจะตีให้มันออกจากพุ่มไม้ ครั้นเข้าไปใกล้ ก็ได้เห็นแม่แพะกำลังคุกเข่า ให้ทารกน้อยดูดนมอยู่ จึงเกิดความรักในทารก เสมือนลูกแท้ๆของตัว ได้เดินเข้าไปอุ้มเอาทารกนั้น กลับไปเลี้ยงที่บ้าน นางกาลีอุตส่าห์อดตาหลับ ขับตานอน มาตลอดทั้งคืนจนรุ่งสาง จะรอดูว่า สัตว์ร้ายหรืออมนุษย์ตนไหน เป็นผู้ฆ่าทารกน้อย ครั้นเห็นทารกปลอดภัย เพราะอาศัยแม่แพะ จึงนำเรื่องอัศจรรย์นั้น ไปเล่าให้ท่านเศรษฐีฟัง แต่เศรษฐีกลับรู้สึกหงุดหงิดเพิ่มขึ้น ที่ไม่อาจฆ่าทารก ผู้ไม่มีทางป้องกันตัวนี้ได้ จึงสั่งให้เอาเงินหนึ่งพันกหาปณะ ไปซื้อตัวกลับมาอีก เมื่อได้มาแล้ว คราวนี้ เศรษฐีได้สั่งให้นางกาลี อุ้มทารก ไปที่หน้าผาสำหรับทิ้งโจร ซึ่งเป็นหน้าผาที่สูงมาก พอถึงหน้าผาก็ให้โยนทิ้งลงไป เพราะเชื่อว่า เมื่อทารก ตกกระทบกับแง่หิน หรือกระทบถึงพื้น ก็จะต้องมีร่างแหลกละเอียดตายอย่างแน่นอน นางกาลี ผมไม่อาจขัดคำสั่งของเจ้านาย แต่นำทารก ไปทิ้งลงเหว แต่ทารกน้อยผู้มีบุญ ก็ไม่ได้ตายสมความตั้งใจของเศรษฐี เพราะตกลงบนพุ่มกระพังโหม ที่ขึ้นปกคลุมกอไม้ไผ่จนหนาแน่น เพิ่นว่าในวันนั้นหัวหน้าช่างกับลูกชายจักสาน ได้มาตัดไม้ไผ่กอนี้พอดี ขณะที่กำลังฟันต้นไผ่อยู่นั้น ได้ยินเสียงทารก ร้องอยู่ข้างบน จึงปีนป่ายขึ้นไปดู เห็นทารกน้อยอยู่ในห่อผ้า จึงตื่นเต้นดีใจว่า ตนเองนั้นได้ลูกชายคนที่สองแล้ว ก็ค่อยๆอุ้มลงมา ด้วยความทนุถนอม วันนั้นได้ทั้งไม้ไผ่ ได้ทั้งลูก ทำให้กลับบ้านด้วยใจที่เบิกบานทีเดียว ฝ่ายนางกาลีเมื่อโยนเด็กลงเหวแล้ว ก็เดินลงไปที่เชิงเขา เพื่อสำรวจดูว่า เด็กตกลงมาตายจริงหรือเปล่า ครั้นเห็นว่าทารกปลอดภัย จึงกลับไปรายงานให้เศรษฐีทราบตามเดิม เศรษฐีงงมากว่า ทำไมเจ้าทารกคนนี้เนี่ยถึงไม่ตายสักที นี่ก็หมดเงินไปสี่พันกหาปณะแล้ว ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนมากทีเดียวในยุคสมัยนั้น เราจะเห็นว่า คนมีบุญ ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ ตกเขาก็ไม่ตาย แม้ถูกทอดทิ้ง แต่บุญไม่ทิ้ง แม้ว่าเด็กน้อยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ แต่บุญในตัวนั่นแหละช่วยปกป้องคุ้มครองเอาไว้ เพราะฉะนั้น เราต้องหมั่นสั่งสมบุญกันให้มากๆนะจ๊ะ เพราะบุญเท่านั้นละเป็นที่พึ่งของเรา สำหรับครั้งต่อไป เศรษฐีจะหาทางกำจัด ทารกน้อยด้วยวิธีการใดนั้น เราก็ค่อยมาติดตาม รับฟังกันต่อในวันถัดไปนะจ๊ะ